เออพี่น้องเอ้ยบ่ทันโดดดอกสิย่างใส่กัน
เป็นคือลูกน้องนั่นละหมู่เก็บเห็ดอยู่ตรงมาตั้งใส่หน้าจึก
เออบ่แม่นได้แม่จักสิไปทางใดมันบ่มีหม่องไป
เออ พี่น้องหยุมหยุมกันหยุมกันเลย
หยุม
ยุ้มกันยุ้มกัน
ได้เห็ดแล้วเริ่มหยุมกันพี่น้องบัดนี้แบ่งพูดแบ่งพูดพี่น้องแบ่งพูด
เอ้ ยเห็นบ่จ้าเพีย เงาเป็นเงาเลยพี่น้อง
ปันพูดกันจ้าพี่น้องจ้า
คุณแม่พ่อแม่
เห็นบ่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาตั้งแต่ท่าทางป้าพี่ละไป
สุดยอดอีหลีเนาะ
พี่น้องเที่ยสิมาหาให้พี่ให้น้องได้เห็นได้เบิงจังไดก็อย่าเลื่อนผ่านเด้อพี่น้อง
แม่เงา เนาะ
สนับสนุนอีแม่แน่
อีโตนสงสารแน่เด้อจ้า
เอาเด้อพี่น้องเอ้ย เอายายกูดขึ้นงะแต่แม่ <laughs> มันใจกล้าแกว่าแม่
จ้า
เฮ้ยยายกูด ป้าดแม่จุ๋มสิได้กินเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องเพีย
ถ้ากินของฝากก็ไม่ได้กินนะพี่น้อง
บ่ได้กินจ้า
ของแท้แน่นอนของแท้แน่นอนของฝากก็บ่เข้าใจกันแม่นบ่
เออ บ่เข้าใจกัน
<laughs> เว้าภาษาเดียวกันแต่บ่เข้าใจกัน
เว้าบ่เข้าใจกัน เออ ผู้หนึ่งล่ะโอ้ยเนี่ยภาษาอีกละ
อันแม่จุ๋ม <laughs> แม่จุ๋มบ่กินแม่พี่ <laughs> เพิ่นบ่เคยแล้วบัดเฮ็ดอื่นเพิ่นเคยกินอยู่
เออจังว่าเว้า
พี่น้อง
ว่าซั่นน่ะ
เออ
พี่น้องสิเว้าใส่อันใส่อันกล้องให้พี่น้องได้ยินรถเนาะ อันมาเก็บเห็ดขึ้นรถบ้านแหมแม่แม่
เออ
เออ
ว่าซั่นเขาได้เห็ดเขาสิไปฝากแม่ที่พี่สิไปฝากอันแม่เลี้ยนว่าซั่น
เออ
เออ
ลูกแซมเพิ่นว่าสาวหนวดว่า
เออ
เออ
เออแม่ก็ไปฝากแม่จุ๋มว่าซั่นว่า
อืม
เออ
ว่าโทรหากันแม่พี่น้องโทรหากันรถว่างสิล่ะบัดนี้
อืม เออ
อันแม่เอาบ่เห็ดอันแม่สิกินเห็ดบ่เอาอยู่จ้าแต่ว่าแม่บ่ได้ไปดิอันวันศุกร์แต่วันเสาร์แม่เข้าความที่แม่กันซั่น
เออ เออ
ค่อยว่าค่อยเว้ากันเนาะซั่นเนาะแม่เนาะพะนะมิตรที่ลีของฝากบ่ได้พี่น้อง
เงียบซีรีพี่น้องเอ้
เอา บัดอันไปฮอดบ้านเอาไปยื่นให้แล้วก็ว่าอันนี้สิไปให้แม่จุ๋มได้พี่ว่าซั่นว่า
ยเว้าบ่เข้าใจกัน เออเว้าคักคักเด้
บัดนี้บัดเมื่อรุ่นมาบัดว่าแม่จุ๋มเพิ่นบ่กินแม่พี่ว่าซั่นเอ้าบัดเฮ็ดอื่นเพิ่นคือกินอยู่ว่าซั่นดอกว่า
เออ
เอออันนี้แฮงเป็นตาแซ่บตัวเพิ่นคือสิบ่กินซั่นดอกว่า
คุณหญิงปาดให้แน่จ้าคนสวย ปาดอันนี้ให้แน่จ้า ลืมปาดจ้า เอ้ย
เตรียมมีดเกี่ยวมาอย่างดีเด้มื้อนี้อุ้ยเตรียมถุงแล้วแม่
เออ เต็มถุงยังมาเหงาเดียวกันเต็ม
อุ้ยเตรียมถุงแล้วแม่
จ้า
ฝากอยู่ทั้ง
ใส่แม่มาเบิ่งด้วยแม่ น้อง
อยู่ทั้งใต้นั่นหยิบเอาแน่
จ้า
อย่าว่าบ่เอาเอาอีกเอาอีกมันมีเอาอีก
เอานิดหน่อยจ้า
สิไปถามบ้านสิไปอบสิไปตากแม่ที่เมืองไทยได้บ่สันนี่เด้อ
<laughs> เออพูดน่ะ ปาดอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนอ่อน
ได้จ้าได้แม่
โอ้
ซ่อนค่ะอ่อนซ่อนพี่น้องค่ะ
ยพี่น้องข่อยก็จะได้กินแล้วเนาะพี่น้องได้กินเห็ด
เออ
ข่อยก็มีเครื่องอบอยู่คือกันข่อยก็สิอบเอาสิไปให้น้องสาวนำ
ความได้ความหมานพี่น้องเอ้ย
เออ กระ
จ้า
มื้อนี้
ตาน้อยก่อยใจบ้าเจ้าของสิบ่เอาหลายได้พี่เลยเอาตาน้อยมา
เออพูดน่ะ เออนั่นแล้ว
กูดแม่เลี้ยนจ้ามื้อนี้
ว่าซั่น
พี่น่ะพูดน่ะคันมันหลายก็เอาเต็มถุงก็เอาคันมัน
มากับแม่กูดแม่เลี้ยน พี่น้อง เสียงเก็บเสียง
เด้
หลายอ่อนซ่อนเนาะเออพูดน่ะพี่น้อง
แจ๊บแบ๊วกับเสียงฟ้าแตกคือเก่าล่ะจ้าแบบเว้าแบบบ่ฟังกันคือเก่านั่นล่ะ
เห็นบ่
ต่างไฟต่างเว้า
เออ
สวัสดีค่ะ
หมานติ
หมานบ่
วุ่นวายพี่น้อง
เอา
จ้า
วุ่นวาย
เออ เบิ่งโลดจับ